พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ SD Gundam G Generation Eternal เกมมือถือแนว Tactical RPG ชื่อดังจากกันดั้มภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งในภาคนี้เขาบอกว่ามีกันดั้มแล้วก็ mobile suit รวมๆกันแล้ว 500 ตัวกันเลยทีเดียวเชียวครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาครับเวอร์ชันนี้เล่นง่ายกว่าภาคก่อนๆเยอะเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาลงในมือถือด้วยมั้งก็เลยลดระดับความซับซ้อนลงครับทำให้ทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้เลยแบบชิลๆครับเผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับผมจะอธิบายจุดเด่นของ G Generation ให้ฟังกันละกันนะครับไอ้ที่ผมชอบเลยคือเวลาเราจัดการศัตรูได้เราเดินต่อได้อีก1 turn ครับและเราก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังด้วยนะครับเพื่อนเราถ้าเกิดอยู่ในระยะเนี่ยก็สามารถช่วยสนับสนุนการโจมตีได้ช่วยป้องกันได้ส่วนหุ่นของเราสามารถหามาได้ด้วย3วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเลยคือเปิดกระชับปองนั่นเองครับวิธีต่อมาเลยคือเวลาเราต่อสู้อ่ะมันมีโอกาสที่เราจะได้หุ่นตัวนั้นมาด้วยและอีกวิธีหนึ่งก็คือการพัฒนาตามสายของหุ่นยนต์นั่นเองครับอันนี้จะเหมือนภาคเก่าๆเลยส่วนใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับผมมีทั้ง iOS และ Android เลย เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยกันละกันนะครับไปดูการต่อสู้ก่อนเนาะกดตรงนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเขาจะพาไปด่านล่าสุดให้เลยก่อนจะต่อสู้นะครับเราต้องจัดทีมก่อนครับเขาจะให้เราจัด2ทีมครับทีมแรกก็คือจะต้องเป็นไปตามที่ด่านเขาระบุครับถ้าเป็นด่านแรกก็คือจะต้องเป็นพวกกันดั้มดูด้านบนก็ได้เนี่ยเขามีบอกอยู่ว่าจะต้องเป็นประเภทไหนนั่นเองครับและอีกอันนึงเลยก็คือจัดได้เลยฟรีสไตล์แต่ว่าต้องดูด้วยว่าที่สู้ที่นั่นน่ะมันเป็นที่ไหนอย่างเช่นด่านนี้มันเป็นอวกาศซึ่งบางตัวเนี่ยเขาไม่สามารถสู้ในอวกาศได้อันนี้คือต้องเปลี่ยนตัวอย่างเดียวนะครับไม่งั้นมันก็จะใช้ไม่ได้และบางตัวอาจจะสู้ได้แต่ไม่เก่งอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ East 8เป็นหุ่นที่สู้ภาคพื้นดินใช่ไหมล่ะทำให้ระยะการเดินหายไปเลย 50% ครับจากเดิมอาจจะเดิน4ช่องอะไรเงี้ยก็อาจจะเหลือแค่2ช่องนะครับเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนตัวครับวิธีการเปลี่ยนตัวก็คลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็เลือกหุ่นเอานะครับว่าอยากจะเอาหุ่นตัวไหนมาใส่แทนส่วนนักบินเนี่ยก็ให้เลือกเป็นเจ้าของหุ่นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ให้เป็นสายเดียวกันนะครับเห็นสีแดงๆใช่ไหมครับในภาคนี้เนี่ยพวกกันดั้มกับพวก pilot เนี่ยจะมีสายอยู่ด้วยถ้าเป็นสีแดงๆแบบนี้ก็คือสายโจมตีนะครับ unit ที่เป็นสายโจมตีจะมีพลังโจมตีค่อนข้างมากกว่าปกติครับและก็มีความสามารถที่จะทำให้เราใช้ bonus action ได้คือเกมนี้เวลาเราจัดการศัตรูได้เนี่ยเราจะเดินได้อีก turn หนึ่งถูกไหมนั่นแหละครับถ้าเป็นสาย attack อ่ะมันจะเดินได้มากกว่าสายอื่นส่วนต่อมาสีเหลืองหรือว่าสาย support นะครับอันนี้จะเป็นสนับสนุนการโจมตีนั่นเองครับถ้าเกิดว่าตัวละครเพื่อนเราโจมตีในระยะเดียวกันกับที่เราโจมตีสนับสนุนได้ก็จะมีการช่วยเหลือกันนั่นเองครับแต่ว่าไม่ได้ยิงได้ตลอดนะครับมันจะมีโควต้าของมันอยู่และโดยปกติแล้วสาย support นะครับเขาจะมีพลังงานที่เยอะแล้วก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าสายอื่นๆนั่นเองครับและอีกสายหนึ่งก็คือ durability หรือว่าสายช่วยป้องกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้เลยคือเวลาที่เพื่อนเราโดนโจมตีและเราอยู่ในระยะเนี่ยก็สามารถไปช่วยป้องกันแทนได้นั่นเองครับและหุ่นสายนี้เนี่ยก็จะมีพลังป้องกันและก็ HP ที่มากกว่าคนอื่นนั่นเองครับส่วนหุ่นตัวไหนสู้ที่ไหนได้เนี่ยให้ดูตรงนี้ได้เลยนะครับตัวที่ขึ้นรูป O แบบนี้คือสู้ได้นะครับถ้าเกิดเป็นขีดคือไม่ได้ถ้าเป็นสามเหลี่ยมคือไม่เก่งนะครับแต่ผมไม่เห็นมีวงกลม2อันเหมือนภาคก่อนๆนะวงกลม2อันนั่นคือถนัดมากครับลงแล้วก็คือแบบจะเก่งมากแล้วทั้ง5รูปนี่มีอะไรบ้างใช่ไหมอันนี้คืออวกาศอันนี้คือบนท้องฟ้าในโลกในดาวเคราะห์อะไรเงี้ยเนาะและนี่คือบนพื้นดินบนผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้เรายังจัดยานแม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ายานแม่ในภาคนี้โดนลดบทบาทลงให้กลายเป็น support นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาหุ่นขึ้นยานแม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อที่จะเติมพลังงานไม่ต้องนะครับ แต่ว่ายานแม่เราเนี่ยจะมี skill สนับสนุนเช่นเติมเลือดหรือว่าเติม EN ให้กับพวกเราได้นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจคิดมากกด auto form ก็ได้นะ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่ตัวอวยไง เพราะฉะนั้นเราอาจจะจัดเองก็ได้อะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ดูด้านบนนิดนึงจะมีอีกอันนึงคือคำสั่ง formations อันนี้ใช้ในการ save เก็บไว้ครับว่าถ้าผู้ชมจัดทีมไว้อย่างไรครับ เวลาที่เราย้ายด่านเล่นอ่ะมันอาจจะไม่ได้ใช้พวกนี้ไงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแล้ววันดีคืนดีต้องการกลับมาเปลี่ยนเพิ่มเติมก็คือใช้ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับไอ้ที่ผมทำเมื่อกี้คือการ save เนาะคือคำสั่ง overwrite แต่ถ้าเกิดอยากจะโหลดก็คือ call up เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราเริ่มสู้เลยกันแล้วกันครับ ปกติแล้วผมจะเริ่มด้วย Freedom เพราะว่าเก่งสุดในทีมผมแล้วนะตอนนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วพยายามจะเริ่มด้วยตัวละครสาย support เพราะว่าจะได้ช่วยสนับสนุนคนอื่นๆได้ด้วยนั่นเองครับ เราอาจจะเดินเข้าไปใกล้หน่อย ให้มันอยู่ในระยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวลองโจมตีดูครับอาณาเขตการโจมตีของเราก็คือบริเวณสีแดงเนี่ยแหละครับ เราสามารถคลิกได้เลยนะครับ หรือเราจะดูด้านล่างก็ได้ จะเห็นว่าเรามีหลายท่ามากเลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตีระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไกลก็อาจจะตีตัวใกล้ไม่โดน แล้วของ Freedom มี map ด้วย ถ้าเป็นท่า map เนี่ยคือแล้วแต่ตัว ถ้าเป็น Freedom คือต้องยืนเฉยๆถึงจะใช้ได้อ่ะลองคลิกดู เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยใช้ได้แล้ว โอ้โดน 3 ตัวเลยเหรอ แล้วเกือบตาย 3 ตัวเลยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ งั้นเปิดไปเลยกันแล้วกันครับ Begin Battle ครับผม ท่า map ครับ โดน 3 เป้าหมายเยี่ยมครับผม ที่เหลือก็อาจจะเอาตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งมากเนี่ยเข้าไปโจมตีเพื่อปิดฉากได้เลยนะครับ และในภาคเนี่ย EXP ได้เท่ากันทุกตัวหลังจบฉาก ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนั้นฆ่าเพื่อปั๊มเวลไม่มีแล้วนะภาคนี้ไม่มี งั้นก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เลยแล้วกัน อัตราการยิงโดน 96%นะครับ แล้วก็พยายามใช้อาวุธที่ไม่เปลืองพลังงานมากนะครับ พลังงานคือ EN เนาะ แล้ว EN มันจะเพิ่มจากทุก turn ที่ผ่านไปนะครับ อันนี้บอกไปแล้วใช่ป่ะ เออ ไม่ต้องเอาไปขึ้นยานแม่นะครับอันนี้มีแอนิเมชันให้ดูด้วยนะครับ สามารถปิดได้นะ เร่งความเร็วอะไรได้หมดนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะปิดไวๆก็ไปดูด้านบนอะที่เป็นขีด3ขีดอะแล้วก็มาที่ configuration แล้วก็ขึ้นไปด้านบนคำสั่ง battle แล้วก็กดปิด อันนี้คือปิดเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามันจะปิดให้เราเอง ถ้าเกิดว่าเราเปิด bot ก็คือกด auto ด้านบนนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราเล่นเองแบบเนี้ยเขาจะไม่ปิดให้ เราต้องคอยกด skip นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้เมื่อกี้เราจัดการศัตรูได้แล้ว เราก็เดินได้อีกหนึ่ง turn นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่าจะไปไหนต่อ ขึ้นด้านบนแล้วกัน เดี๋ยวใช้อาวุธระยะไกลเลยครับ ตีตัวนี้ก็น่าจะตายเนาะ จัดไป เอาบาซูก้ามายิง เออ เรียบร้อยจ้า โอเค เดินได้แค่นี้แหละนะครับ ถ้าเป็นภาคเก่าๆเดินได้อีกใช่ไหมอันนี้มันก็แล้วแต่เลเวลด้วยเนาะ ถ้าเกิดเลเวลเราสูงๆ นักบินเราเก่งๆ ก็จะเดินได้มากขึ้นด้วยนะครับ ต้องไปอัปเกรดมาก่อนเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเอ็กเชียลงล่างดีกว่านะครับ แล้วก็ ยังไม่มีการสนับสนุนกันเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้พวกนี้มันตายก่อนที่จะได้สนับสนุน งั้นเดี๋ยวเอาฟีนิกซ์ ขึ้นไปด้านบนกันแล้วกัน จะได้สนับสนุนเพื่อนได้ครับ ลองใช้ท่า EX เลยปะล่ะ แต่ว่าผมเล่นใน Emulator อ่ะผมสารภาพเลย เล่นใน Emulator อ่ะ frame rate มันกระชากเวลาดูแอนิเมชันครับ คือเล่นในมือถือไม่เป็นเลยนะ คือภาพนี่ลื่นมากเลยครับ ไม่เชื่อไปดูใน Facebook ผมได้ ผมมีคลิปวิดีโอ gameplay ตัวอย่างตอนต้นเกมให้ดูอ่ะอันนั้นคือ frame rate ลื่นเลย แต่อันนี้ก็อย่างที่เห็นเล่นใน Emulator มันกระชากนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเป็นคิวของ G ควักนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะจัดการตัวนี้เลยนะครับ ยังไงก็ 100%ตายอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องมีใครสนับสนุนก็ได้เนาะ มาดูแอนิเมชันกันหน่อยดีกว่า งอแปลงร่างครับผม เปิดปากกัดคอเลย เอ้ยไม่ใช่นั่นมันอีวาเกเลียน <laughs> อันนี้เขาแซวๆเล่นกันเนาะ โอ้น้องมาชู น่ารักใช้ได้ครับผม ทีเดียวบึ้มไปเลยครับผม Tension up ครับ เดินได้ต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะโจมตี อ้าว ตายเลยเหรอ แสดงว่าน้องตีแรงนะเนี่ย หรือว่าเลเวลผมเยอะแล้วก็ไม่รู้ คือถ้าเกิดว่าตัวละครเราไม่ยอมสนับสนุนนะครับ ท่านผู้ชมลองคลิกที่ตรงนี้ดูนะเพราะว่าอย่างกรณีของผมอ่ะ มันไม่ต้องสนับสนุนก็ได้ ไอเนี้ยมันตายแน่นอน แต่ถ้าเกิดอยากสนับสนุนเนี่ย เราก็คลิกเลือก skill ได้นะครับผม แบบนี้เป็นต้นเนาะ โอเค กด select action ได้เลย ก็จะเห็นว่าเดิมทีตรงนี้จะเป็นถมดำๆใช่ไหม แต่ตอนนี้สว่างขึ้นมาแล้วก็คือจะช่วยกันโจมตีนั่นเองครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้เดี๋ยวผม skip เลยนะ เห็นไหมมันจะขึ้น support attack เลยนะครับผม ได้ tension ทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตดีๆ กระสุนในเนี้ยหายไปเรียบร้อยแล้วบ่งบอกว่าไม่สามารถสนับสนุนได้แล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนได้มากกว่า 1 ครั้งเนี่ย จะต้องอัปเกรดให้มันมากกว่านี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ G ควักเดินได้ต่อนะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าเขาเป็นสายโจมตีไง และเลเวลสูงในระดับหนึ่งแล้วด้วย ก็เลยเดินได้มากกว่า2 turn นั่นเองครับ โอเค จัดไปอีกรอบนึงครับ skip เหมือนเดิม เรียบร้อยครับผม แต่ก็ได้แค่นี้เนาะ ถ้าเกิดเดินได้เรื่อยๆ เดี๋ยวจะโกงเกินไป ทีนี้ดูด้านขวาบ้างดีกว่าครับ โอ้โห สบายเลย เทพหยิกอยู่นี่นี่ว่า เอาเทพหยิกมาเปิดก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ใช้ skill โอ้ ทีเดียวตาย คือแบบสบายมากเลยครับผมไหนดูเทพหยิกดิ ผมเอามาขับ G3 กันดั้มเรียบร้อยแล้ว เป็นไง โอ้โห สบายสบาย มีสนับสนุนด้วยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเอานี่มาดีกว่า ยิงโดนไหมเนี่ย โดนเนาะ เดี๋ยวให้เทพหยิกสนับสนุนเลย แต่เทพหยิกบอกว่าไม่ต้องถึงมือพี่หรอกน้องยิงคนเดียวก็ตายแล้ว โอเค ก็จัดไปตามนั้นครับผม อันนี้ข้ามเหมือนเดิมพี่เกียรดู โอ้โห เป็นไง เรียบร้อยครับผม โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าพลังงานท่านผู้ชมจะหมดอ่ะ ท่านผู้ชมก็ให้ยานแม่ช่วยได้นะครับ ก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะสามารถเลือกสมาชิกที่อยู่ในยานแม่ลำนั้นได้นะครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะโยกให้กับอีกตีนึงได้ถูกป่ะ คือเราจัด2ตี อันนี้เป็นยานแม่ของตีแรก ก็จะคลิกได้แค่ตัวละครของตีแรกเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆเนาะ น่าจะสนับสนุนกันได้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน เติม EN เห็นไหมยานแม่มาจากไหนไม่รู้นะครับผม ส่วน SP จริงๆไม่ต้องใช้แล้วก็ได้เนาะ เพราะว่าเกมนำขาดขนาดนี้แล้วครับ ท่านผู้ชมอาจจะ auto ไปเลยก็ได้นะ คือ auto เกมเนี้ยท่านผู้ชมดูด้านขวาบนได้เลยนะครับ มันจะมีคำสั่ง auto กับเร่งความเร็วคูณ 2 อยู่เห็นไหม คือจะบอกว่า auto ของเกมเนี่ยถามว่าฉลาดไหม มันฉลาดในระดับหนึ่ง ถ้าเขามี MP มีพลังงานมากพอ เขาก็จะพยายามใช้ในจังหวะที่มันควรใช้อะไรเงี้ยนะ แต่ว่า เนื่องจากเป็นแนว tactic ไงครับ ตัวละครเราจะพยายามวิ่งใส่ศัตรูตลอด และบางทีวิ่งไปตัวเดียวอ่ะอาจจะโดนศัตรูลุมตายได้ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างก็เล่นเองหน่อยก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เราไปใช้วิธีการอัปเกรดตัวละครเนี้ยไปเปิดกาชาปองหาตัวเทพๆมาเสริมทัพก่อนก็ดีนะครับ มันจะได้ปล่อยบอทได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และด่านไหนที่ท่านผู้ชมผ่านแบบ 3 ดาวนะ สามารถใช้ปุ่ม skip เพื่อรับทรัพยากรได้เลยครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะจับหุ่นได้ด้วยนะครับ ผมได้เล่าให้ฟังไปตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่าภาคนี้ไม่ต้องทำลายยานแม่เพื่อขโมยหุ่นอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือเราสู้ๆอยู่นี่แหละ มีโอกาสที่จะจับมาได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ล่วงหน้าว่าแต่ละด่านมีตัวอะไรให้จับ ถ้าเกิดยังไม่เคยจับก็ลองไปจับดูกันละกันอ่ะเดี๋ยวลองดู นี่ไงได้มาจริงด้วยครับ แล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งด้วยครับ ส่วนการต่อสู้ในรูปแบบอื่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้านล่างที่คำสั่ง stage นะครับผม ตอนนี้มันก็จะมีอยู่ 3-4 อันด้วยกันครับ ที่เราไปเล่นกันก่อนอันนี้คือ main stage เนาะส่วนต่อมาคือ event event เนี่ยมันจะเป็นโหมดฝึกสอนเลยครับ ใครที่ไม่เคยเล่น G Generation ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ที่นี่ได้เลยนะครับผมและทุกครั้งที่ผ่านด่านจะได้รับรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจมือใหม่ด้วยนะ ที่เขาให้มาทำพวกนี้ครับก็ทำให้หมดไปเลยก็แล้วกันจะได้เล่นได้เข้าใจมากขึ้น dungeon ต่อมานะครับก็คือ upgrade stage อันนี้ก็คือเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรดหุ่นแล้วก็พวกตัวละครต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่ง dungeon เหล่านี้ลงได้วันละ 3 ครั้งแนะนำว่ามาลงให้หมดเลยนะ ส่วนอีก dungeon หนึ่งเป็น Eternal Road นะครับ อันนี้คือจะให้ไปสู้กับเหล่าบอสทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันจะ drop ของเหมือนกับไต่หอคอยอ่ะ มันจะ drop แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดพลังเราถึงก็อย่าลืมไปสู้ด้วยกันละกัน ส่วนการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันครับ มันแค่สลับฝ่ายเท่านั้นเอง เมื่อกี้เราสู้กับซีออนใช่ไหมตามเนื้อเรื่องหลักครับ แต่ว่าในโหมดเนี้ยเราสู้กับฝ่ายพระเอกหรือว่าสหพันธ์นั่นเองครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้นะครับจะมีนี่ครับคำสั่ง base หรือว่าฐานทัพ ในเนี้ยมันจะมีการผลิตรางวัลไอดอลให้เราครับ แต่รางวัลที่เราจะได้นั้น มันจะเป็นพลังงานที่ใช้ในการลุยด่านนะครับท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปให้มันไกลๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกอย่างอื่นมาด้วยครับ เช่นเงินของอัปเกรดอะไรพวกเนี้ยเป็นต้น นอกจากยานแม่แล้วนะครับยังมีโรงเก็บหุ่นด้วยนะ อันเนี้ยมันเอาไว้โชว์เฉยๆอ่ะคือมันไม่ได้มีบวก status หรืออะไรให้เราเลยแค่แบบโชว์อ่ะแต่กว่าท่านผู้ชมจะได้พวกนี้มาคือต้องเล่นผ่านตามด่านไปเรื่อยๆก่อน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้มันจะมีแค่ 2 ตู้เลยก็คือตู้ฟินิกกันดั้มนะครับ แล้วก็ตู้ของกันดั้มแต่ว่าเป็นระดับ UR เลยนะ ก็จัดไปเลยกันละกันดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง กันดั้มออกมาเป็นตัวแรกแต่ไม่ใช่กันดั้มนะ อันนี้เป็นแอนิเมชันการเปิดกาชาปองเฉยๆครับ โอ้ เห็นมีสีทองอันนึงนะ แล้วก็อีกอันนึงเปลี่ยนสีไม่รู้คืออะไรเหมือนกันครับ เฮ้ย ผมได้ซูเลต้าเหรอเนี่ย เอาจริงดิ ผมนึกว่าจะได้ฟินิกกันดั้มได้ซูเลต้าเฉยเลยครับ และอันนี้คือเป็นระดับ UR ด้วยเนาะคือจะมีแอนิเมชันเปิดตัวแบบนี้เลยครับผม ว้าเป็นไงล่ะ แล้วก็ได้ซูเลต้ามาด้วยเลยนะครับ ส่วนคนอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี GP00 นะครับ แล้วก็จะมีเกลกุ๊กของชาด้วยนะครับผมก็โอเคนะใช้ได้ครับ และท่านผู้ชมสามารถ reroll ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจครับ ส่วน UR อื่นๆที่ผมเจอก็จะมี Freedom Gundam Gundam Crossbone X1 Custom Gundam Exia Gundam Barbatos รูซีนี่ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดเป็นภาษาฝรั่งเศส Gundam East 8 Striker Custom Unicorn Gundam Destroy Mode Narrative Gundam A-Pack Phoenix Gundam อันนี้ต้องมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าหน้าตู้เลย Sazabi New Gundam แล้วก็เจอกันดั้มที่อยู่อีกตู้หนึ่งด้วยนะครับผมคิดว่ากันดั้มนี่ไม่ควรเอานะ ยกเว้นถ้าเราอวยจริงๆค่อยว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง ผมสุ่มไปประมาณ100รอบ คิดว่าน่าจะมีราวๆนี้นะครับผมและถ้าเกิดผมจะเลือกเนี่ยผมจะเลือกประมาณแบบนี้ก็คือโอเคได้ตัวอวยนะครับแล้วแต่เลยว่าใครอวยตัวไหนและได้พวกตัวสีทองที่มีนักบินมาด้วย คือบางตัวที่เป็นสีทองมันไม่มีนักบินมาด้วยไงผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะเลือกอ่ะก็เลือกประมาณอย่างนี้ไปก็แล้วกัน พอเราเปิดตู้แรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีอีกตู้หนึ่งใช่ไหมคือตอนแรกผมคิดว่ามีแต่กันดั้มเปล่าครับมันมีตัวอื่นอยู่ด้วยครับนอกจากกันดั้มก็จะมีซาซาบิฟินิกกันดั้มกันดั้มเอ็กเชียนะฮะแล้วก็มีไวท์เบสกับอาร์คแองเจิลด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวมาลองเปิดดูเลยก็แล้วกันครับตัวเกมแจกมาให้ 9,000 เพชรนะครับผมเปิดได้ 3 รอบ skip เลย skip อ้าวได้ฟินิก มันไม่การันตี UR นะแต่ได้ฟินิกเฉยเลยใครกะ เฮ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนี้มา2คนเลย UR มีอีกไหมมีอีกไหมโอเค <laughs> ตกใจหมดถ้ามีคนนี้กรี๊ดลั่นบ้านเลยไม่เป็นไรเราเปิดได้อีก2รอบเปิดต่อเปิดต่อ รอบนี้ไม่มีใครครับไม่เป็นไรครับรอบสุดท้ายของเราดูซิจะมีใครอีกเฮ้ยมีอีกหนึ่งกันดั้ม Double O อันนี้น่าจะเอ็กเชียจริงด้วยครับเอ็กเชียมาครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ID เนี้ยได้ UR ตั้งหลายตัว ทีนี้ดูด้านซ้ายล่างอีกหน่อยหนึ่งครับมันจะมีตั๋วอยู่ด้วยนะตัวเกมจะมีการแจกตั๋วสีทองมาให้ครับถ้าเกิดจำไม่ผิดคือตั๋วนี้นะครับผมซึ่งมีโอกาสได้ UR ด้วยนะครับเขาบอกว่ามีโอกาสได้ SSR ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดใครโชคดีได้ UR อีก2ตัวจังหวะนี้คือกรีดลั่นบ้านส่วน G ควักเขาก็มีการแจกมาให้นะครับท่านผู้ชมลองไปดูที่จดหมายไปรับมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แจกน้องมาชูมาด้วยนะคือให้มาทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีการแจกอีกด้วยนะครับก็คือให้ลองไปดูที่ด้านซ้ายบนมันจะมีภารกิจมือใหม่อยู่ถ้าเกิดทำ quest ครบตามที่กำหนดก็จะได้รับ G ควักเพิ่มนะครับซึ่งเราสามารถเอาไปปลดดาวได้นะแล้วมันมี6เลเวลด้วยกันครับจะได้ที่เลเวล1กับเลเวล6เนาะส่วนเลเวล2 3 4อันนี้ก็คือยานแม่ของ G Generation นั่นเองนะครับส่วนพวก pilot เนี่ยเราก็จะได้มาพร้อมกับหุ่นนั่นแหละหลายๆคนเลยแต่บางคนเนี่ยเราต้องไปจ้างเอานะก็คือคลิกที่คำสั่งอัปเกรดด้านล่างแล้วก็มาที่ character ครับมันจะมีคำสั่ง scout อยู่ตรงนี้ในเนี้ยก็จะมี pilot เต็มเลยครับมันอยู่ที่เนื้อเรื่องเลยนะถ้าเนื้อเรื่องเราผ่านไปไกลมากเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เราจ้างมากขึ้นนะครับแล้วก็จะต้องใช้ตังค์จำนวนเล็กน้อยด้วย โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการอัปเกรดหุ่นกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูด้านขวาก่อนเลย อันแรกนี่ก็คือ Limit Break ครับ ท่านผู้ชมต้องเปิดกระชับปองซ้ำมาก่อนเนาะ ก็สามารถเอาตัวมาตีบวกซ้ำได้นะครับ ก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็จะมี Level Up นะครับ ก็ใช้วัตถุดิบหน้าตาประมาณนี้ ไปฟาร์มหาเอาจากด่านทรัพยากรรายวันก็ได้นะครับ หาง่ายดี ส่วนต่อมาเป็นการอัปเกรดเลเวล skill ครับ แต่ว่าต้องผ่านด่าน 14 ก่อนนะครับ และมีอีกอันนึง modification ต้องให้ตัวละคร ขอโทษ ให้ ID ของเราเลเวล 10 ก่อน ซึ่งมันเลเวลค่อนข้างยากนะ นี่ผมเล่นไปตั้งนานแล้วดูดิ rank เพิ่ง rank 3เองอะอันนี้น่าจะใช้เวลาเล่นสักพักหนึ่งอะถึงจะเปิด และถ้าเกิดว่าหุ่นเรามีเยอะจนเกินไปอ่ะเราสามารถใช้คำสั่งย่อยได้ด้วยนะครับผม เวลาเราย่อยเราก็จะได้รับเงินกลับคืนมาครับ แล้วก็ได้รับแต้มอันนี้ด้วย เดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันครับ ร้านค้าจะอยู่ที่รูป halo ด้านซ้ายล่างตรงนี้ แล้วก็ดูด้านซ้ายครับจะมีคำสั่ง Rare Metal Shop นะครับผม อันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนของที่ใช้ในการอัปเกรดแล้วก็พวกเลื่อนขั้นตัวละครทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ ทีนี้ดูด้านซ้ายเมนูที่ 2 ต่อนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเอา G point มาแลกได้ด้วยนะครับ เวลาเราย่อยเราได้ G point มาด้วยถูกไหมล่ะ เออ ก็แลกยานแม่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นของอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ อะไรพวกนี้ได้หมดครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่อัปเกรดนะครับ ดูด้านซ้ายนะครับ ยังมีการอัปเกรดพวกตัวละครต่างด้วยนะครับผม คือการอัปเกรดตัวละครจะมีอันเดียวเลยก็คืออัปเกรดเลเวลเท่านั้นเองครับ เมื่อเลเวลถึงตามที่กำหนดก็จะมีการปลดล็อกความสามารถเสริมออกมาด้วยนั่นเองครับ การอัปเกรดตัวละครง่ายมากเลยครับ มันมีแค่การอัปเกรดเลเวลอย่างเดียวครับ แล้วพอเลเวลถึงตามที่กำหนดก็จะปลดล็อกทั้ง skill และ ability นะครับ skill จำได้ไหมเราต้องกดใช้นะครับผม อย่างของคีร่าเนี่ยนอกจากเดิน 1 ช่องแล้วเดี๋ยวเลเวล 30 จะมีการลดพลังงานที่ใช้ในการใช้ skill ด้วย 20%เป็นเวลา 1 turn นะครับ และอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเพิ่มอัตราหลบหลีกไปเลยแบบ 100%ในการต่อสู้ครั้งถัดไปนะครับแม่อันนี้ skill เดียวกับ Super Robot เลย ส่วน ability จะเป็นความสามารถที่ติดตัวของนักบินนะครับ อย่างของคีระเนี่ยก็จะมี skill สนับสนุนที่ support เรื่องของการโจมตีสนับสนุน และก็การ counter attack ครับ มันจะทำให้ใช้ EN นะครับหรือพลังงานน้อยลง 20%ส่วนในนี้ก็คือทำให้ awake กับ reaction มากขึ้น 20%นะครับ ก็พูดง่ายๆทำให้ตื่นตัวแล้วก็หลบหลีกได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ อันนี้เขาบอกว่าจะทำให้ support attack หรือว่าการ counter เนี่ยใช้ได้มากกว่าเดิมอีก 1 รอบนะครับ และถ้าเกิดว่าเอาคีระไปขับหุ่นที่มี tag อันนี้นะครับ Triple Shift Alliance นะครับ จะทำให้พลังโจมตีมากขึ้นกว่าเดิมอีก 15%และโดนโจมตีเบาลงอีก 15%ด้วยครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ Supporters นั่นเองนะครับ ก็คือพวกยานแม่นั่นเองครับ ในภาคนี้โดนลดบทบาทลงแต่ยังดีอยู่นะ ก็คือถ้าเกิดเราเอายานแม่ไปใช้อะครับ มันจะบวก stat ให้เราดูด้านซ้ายล่างก็ได้ อันนี้คือบวกให้ทุกหุ่นเลย และถ้าเกิดว่าเอาไปสนับสนุนหุ่นยนต์ที่มี tag ตามนี้ ก็จะได้รับ status bonus เพิ่มเข้าไปอีกอย่างละ 18%ยกเว้น EN นะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า tag ตัวนี้มีใครบ้างเราคลิกเข้าไปดูได้นะ แล้วก็กด Effect Target เขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่จะได้รับเอฟเฟกนี้ และบอกด้วยนะว่าตัวไหนเรามีแล้ว และตัวไหนเรายังไม่มีครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถใช้ skill สนับสนุนได้ด้วยนะ อย่างเช่นยานลำนี้ก็จะมีการเติมพลังงานให้กับพวกพันธมิตรของเรานั่นเองครับ ก็อย่าลืมมาอัปเกรดแล้วก็ limit break ด้วย ซึ่งมันจะเหมือนหุ่นนั่นแหละ ก็จะมีเรื่องของการปลดดาวใช่ไหมที่ต้องไปเปิดกาชาปองซ้ำมาก่อน แล้วก็จะมีเรื่องของการ level up ครับ ซึ่งจะใช้ไอเทมวัตถุดิบแตกต่างกันไปหมดเลย ส่วนการพัฒนาหุ่นนะครับก็อยู่ในเมนู Develop เลยนะครับผมซึ่งมันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องที่ท่านผู้ชมไปถึงนะครับผมอย่างเช่นตอนช่วงแรกก็จะมีแค่พวกกันดั้มเท่านั้น และเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเข้ามาอัปเกรดพวกกันดั้มด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิดคนแรกเลยคือนี่เลยจิม หลังจากนั้นก็ให้มาอัปเกรดกันดั้ม prototype และถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเกรดกันดั้มที่เป็นระดับ SR นะครับจะต้องอัปเกรดพวก Guntank แล้วก็ Core Fighter มาก่อน แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเกรด Core Fighter เดี๋ยวอัปเกรดเลยกันละกันครับแตะเข้าไปได้เลยนะตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะครับต้องมีอะไรบ้าง เช่น Core Fighter นะฮะเลเวล3แต่ผมมีเลเวล5โอเค แล้วก็ใช้ตังค์เท่านี้ แล้วก็กด Develop ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้รับ Core Fighter รุ่นปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ นั่นแหละ และพอผมมีครบทั้ง 3 อย่าง ผมก็สามารถที่จะสร้างกันดั้มขึ้นมาได้แล้วนั่นเองครับซึ่ง Core Booster กับ Gun Cannon เนี่ยผมเลเวล10 ครบเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ มีแค่ prototype กันดั้มที่เลเวลยังไม่ 10 งั้นก็อัปเกรด prototype กันดั้มขึ้นเลเวล10 ไปเลยกันละกันครับ โอเค เพียงเท่านี้ครับ ผมก็จะทำกันดั้มได้สักทีลองดูซิว่าตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับ ถือบาซูก้าแบบนี้เดาไม่ออกเลยใช่ G3 หรือเปล่าใช่ครับผม แต่ว่าจะต้องมีไอเทมชิ้นนี้ก่อนครับ ถ้ายังไม่มีทำไงกด obtain เลย เดี๋ยวมันบอกครับว่าหามาได้จากที่ไหนนี่ไงเห็นไหมจะต้องผ่านด่านยาก stage ที่1นะครับพลังที่ต้องการคือ 70,000 โอ้โห อันนี้อาจจะต้องเล่นอีกสักพักหนึ่ง พอเราพัฒนาหุ่นไปเยอะๆนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนจะมีให้เรารับรางวัลฟรีด้วยเห็นไหมอย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายครับนอกจากสายของกันดั้มแล้วก็จะมีสายของซีออนด้วยโอ้โหดูผังดิแสดงว่าเยอะกว่าฝ่ายกันดั้มเยอะเลยนะเนี่ยดูดิโอ้โห แล้วดูรางวัลนะครับรางวัลของเขาบอกว่าจะมีการปลดล็อก ultimate นะครับดูด้านซ้ายเห็นไหมมันล็อกอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกันดั้มอีกรูปแบบหนึ่งถ้าจะไม่ผิดเป็นคาสวาลกันดั้มใช่ไหมใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าพัฒนาสายของพวกนี้ได้เลยถ้าเกิดท่านผู้ชมมีทรัพยากรมากพอเพราะว่าผมยังไม่เห็นคัสวาลกันดั้มอยู่ในกาชาปองนะครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะอยู่ที่เมนูด้านขวาล่างสุดเลยนะครับเอาที่สำคัญสำคัญก่อนก็จะอยู่ที่ configuration ทีนี้ก็ดูด้านซ้ายต่อนะครับก็จะมีเรื่องการปรับ frame rate แล้วก็การปรับกราฟิกซึ่งผมปรับสูงสุดทั้ง 2 อย่างแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้วเนาะการปิดแอนิเมชันก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะส่วนต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากหาเพื่อนมาเล่นแล้วอยากได้เพชรด้วยเนี่ยก็คือเข้ามาที่นี่ครับ copy code นี้เอาไว้ให้เพื่อนนะครับแล้วพอเพื่อนดาวน์โหลดมาเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เขาเข้ามาที่นี่ครับหน้าจอเดียวกันเลยแต่ว่าให้คลิกอันนี้นะครับ enter invitation code นะครับแล้วก็เอารหัสเนี่ยแหละครับกรอกใส่เข้าไปได้เลยแล้วกด confirm นะครับผมซึ่งระยะเวลาของโค้ดเนี่ยมันจะมีอายุแค่ 7 วัน หลังจากที่ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จังหวะเนี้ย7วันแรกกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนจริงๆนะครับก็เอาโค้ดของผมไปใส่ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะ copy แปะไว้ให้ด้านล่างด้วยส่วนภาษาก็มีให้ปรับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ยังไม่มีภาษาไทยเนาะมีแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็พวกเกาหลีจีนอะไรพวกเนี้ยส่วนต่อมาจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ทีเดียวทั้งหมดแนะนำให้ต่อ Wi-Fi ก่อนค่อยกดโหลดทีเดียวนะครับเวลาไปเล่นนอกบ้านจะได้ไม่ต้องโหลดอะไรมากไงแล้วก็ด้านซ้ายอีกอันนึงคือ Link Data ก็คือการล็อกอินนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมต้องมีBandai Namco ID ก่อนอ่ะไม่เป็นไรกดลิงก์ไปก่อนเลยก็ได้ Bandai Namco ID เนี่ยก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยครับ สามารถสมัครได้เลยง่ายๆ ตรงนี้เหมือนกับใช้เว็บไซต์ทั่วๆไปที่เขาขอข้อมูลพวก ID Password อีเมลอะไรเงี้ยนะก็ใส่ๆให้เขาไป แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็มาล็อกอินด้วยวิธีอื่นๆก็ได้นะครับ เช่นใช้ Apple ID Line Facebook Twitter อะไรแบบนี้เป็นต้น ทีนี้พอเราย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ ดูด้านซ้ายบนจะมีคำสั่ง Link Data เขาก็จะเปิดเว็บไซต์ Bandai Namco ID ขึ้นมา เราก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยเลยครับผมท่านผู้ชมล็อกอินด้วยอะไรไว้ก็ล็อกอินด้วย ID เดียวกันนั่นแหละครับ ส่วนคนที่อยากจะลบ ID เล่นใหม่เลยก็ดูด้านซ้ายบนได้มีคำสั่งเมนูอยู่นะครับผม แล้วก็กดตัวนี้เลยครับ delete user data ครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่ครับ